อรุณสวัสดิ์ครับคุณนาย วันนี้เรามาที่ไหนครับเนี่ยคุณนาย
วัดพระธาตุยาคูนะคะ อำเภอ
กมลาไสย
กมลาไสย
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ ของกมลาไสยเนี่ย เชื่อว่ามีผู้อยู่อาศัยตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ก็คือตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 3 ถึง 7 นะครับ เพราะว่ามีการขุดพบตัวของการทำพิธีศพนะครับ ในการฝังศพในแนวนอนนะครับ โดยที่ไม่มีการเผา แล้วก็มีเครื่องปั้นดินเผานะครับ จนมาสมัยประวัติศาสตร์ตอนต้นนะครับ เริ่มมีการฝังศพในเครื่องปั้นดินเผานะครับ โดยที่ยังไม่เผานะครับ จนวัฒนธรรมของทางอินเดียนะครับ หรือพราหมณ์ฮินดู และก็พุทธศาสนาเข้ามานะครับ จึงเริ่มมีการเผาศพนะครับ และบรรจุในโกศนะครับ ซึ่งเป็นภาชนะดินเผาหรือเหล็กสำริดนะครับ โลหะสำริด ใกล้ๆกับพระธาตุยาคูนะครับ ก็จะมีเจดีย์ฟ้าหยาดนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มาก็ลองไปแวะดูนะครับ ศิลปะจะร่วมสมัยกับทางสุโขทัยและอยุธยานะครับ ตัวก่ออิฐ แล้วก็ตัวปูนที่ฉาบด้านบนนะครับ ประวัติพระธาตุยาคูนะครับ เชื่อว่าภายในเนี่ยบรรจุพระอัฐิของยาคูก็คือพระเกจินะครับ ที่จำพรรษาเยอะนะครับ สร้างเมื่อใดไม่ทราบแน่ชัดนะครับ แต่ว่าจากศิลปะแล้วคาดว่าจะสร้างในสมัยทวารวดีนะครับ ประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 นะครับ ที่นี่ก็จะมีเรื่องเล่าของเมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ ที่บอกว่าเป็นเมืองทวารวดีเก่าเนี่ย เพราะว่าลักษณะคล้ายกับเมืองทวารวดีที่อื่นนะครับ ก็คือมีคูน้ำคันดินนะครับ มีเมืองชั้นในเมืองชั้นนอกเหมือนเมืองโบราณศรีเทพนะครับ แล้วก็เหมือนของตัวอโยธยาศรีรามเทพนครนะครับ นี่เป็นคาถาบูชานะครับ พระธาตุยาคูนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่มีก็คือลักษณะของตัวฐานปราสาทนะครับ แต่เดิมฐานปราสาทเนี่ยสร้างด้วยอิฐนะครับ ขนาดกว้าง 1 ต่อ 2 นะครับ 1 ต่อ 2 คือกว้าง 1 ยาว 2 นะครับ มีฐาน 4 ด้านนะครับ แล้วก็มีการบูรณะมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่สมัยลพบุรีหรือละโวนะครับ แล้วก็มาในอาณาจักรขอมนะครับ แล้วก็สมัยอยุธยานะครับ ก็สร้างเป็นแปดเหลี่ยมนะครับ มีทางขึ้น 4 ด้านนะครับ ก็มาบูรณะอีกทีตรงตอนสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ สภาพโดยรอบของวัดพระธาตุยาคูนะครับ จะสังเกตเห็นตัวของใบเสมานะครับ ล้อมรอบตัวขององค์พระธาตุนะครับ หน้าต่อตัวองค์พระธาตุยาคูนะครับ ก็จะมีฐานปราสาทนะครับเดิม ในส่วนใบเสมาก็มีทั้งที่มีสลักภาพบันทึกพุทธประวัตินะครับ แล้วก็ที่ไม่ได้บันทึกพุทธประวัตินะครับ นี่เป็นรูปบันทึกพุทธประวัตินะครับ ในใบเสมาค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ แต่เดิมที่นี่เชื่อว่ามีเมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ ก็จะมีประวัติเล่าเรื่องของนางฟ้าหยาดซึ่งเป็นลูกของพญาฟ้าแดดนะครับ รักกับองค์พญาจันทราชนะครับ เป็นโศกนาฏกรรมนะครับของความรักนะครับ เนี่ยเพื่อนลองไปศึกษาดูอีกทีหนึ่ง ที่นี่พบใบเสมาจำนวนมาก